สวัสดีอีกรอบครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
มา
บ้าบอ
คนก็หล่อคนก็หล่อ
เอาเลยแม่
เป็นปีแห่งความสำเร็จ
เป็นปี
พี่กินรู้สึกไงบ้างคะ
มองกลางลูกเออ
จะลมไหม
ไม่ล้มลอก
ได้ไหมฮะโอเค
ไม่รอไม่รอมิกกี้ไม่รอ
กิ นมองมองนู้นอ่ะ
ได้ครับ
คว้ารางวัลหลายที่หลายทางมากเลยลูกรู้สึกไงบ้างคะแบบปังมากปีนี้
โอ้ยผมว่ามันเป็นจังหวะของความโชคดีมากกว่าอะไรเงี้ยคือผมว่าหลักๆคือ หนังกับเพลงแหละเนาะแล้วหมายถึงว่าเพลงมันก็อยู่ในหนังแล้วมันก็ออกมาแล้วหมายถึงว่าอย่างหลานม่าก็เป็นของปีที่แล้วอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นจังหวะที่พอมันมาถึงช่วงนี้แล้วแบบประกาศรางวัลของการรวบยอดหลายๆปีที่2 ปี2 ปีที่ผ่านมาแล้วมันเลยเหมือนกับว่ามันดูเหมือนต่อเนื่องมากกว่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วผมว่าหลักๆคือ น่าจะเป็นความโชคดีครับผม
เพราะกราฟเราแบบ
เลยเดินสายไปรับกี่งานแล้วคะ
อะไรนะฮะ
เรื่องนี้เดินสายไปรับ
เดินสายรับรางวัล
หมดอันนี้เหรอครับ หมดอันนี้ก็ไม่น่าจะมีแล้ว
แล้วก่อนหน้านี้กี่งานแล้ว
ก่อนอันนี้ก็มีงานนี้แล้วก็มีของฟีดเมื่อวาน
เออ
เมื่อวานก็ฝากไปเยอะเหมือนกันค่ะ
โอ้ก็ นิดหน่อย
อ่า
นิดหน่อยนี่กี่รางวัล
ต้องทำตู้
เรา
ต้องทำตู้เพิ่มไหม
ลอง เออเราลองแบบ
เมื่อวาน
สี่
สี่
สี่ครับสี่ครับ
เออ
ขอบคุณฟีดกับข่าวสดด้วยนะครับ
โอ้โห เป็น
ไม่มาเขานอน
อ๋อ
เออ
ต้องทำตู้ใส่รางวัลเพิ่มไหม
อะไรนะครับ
ต้องทำตู้ใส่รางวัลเพิ่มไหม
โอ้ ก็อาจจะต้องเอาใช่ เราเล่นเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะพี่ ยังมี พื้นที่ให้กับ การสร้างงานใหม่ๆแล้วก็เผื่ออนาคตอีก
อ่าลองประเมินคร่าวๆได้ไหมคะลองประเมินคร่าวๆไหมคะว่าที่ผ่านมาเราเออมีกี่สิบตัวแล้ว
มีกี่สิบตัวแล้วรางวัลเรา
รางวัล
โอ้ ก็เยอะเยอะครับเยอะแต่หมายถึงว่าผมว่ามันก็ จริงๆมันอาจจะมาจากงานไม่กี่งานอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าแบบอย่างตอนนั้นแปลรักหรือว่า หลานมาหรืออะไรเงี้ยเรื่องรางวัลเพลงอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ยผมว่ามัน ก็ ดีใจมากกว่าขอบคุณที่ เวลาเขาจัดรางวัลกันก็ยังนึกถึงเราอะไรเงี้ย
ไม่กินคิดว่าอะไรที่ทำให้แบบว่าพอเราปล่อยผลงานอะไรแบบว่าทุกอย่างเราก็ได้รับการ support ที่ดีจากทุกฝ่าย
ผมว่าผมเป็นคนโชคดีอ่ะผมว่าผมเป็นคนโชคดีที่เวลาผมจะทำอะไรหรือว่าผมอยากจะไปขอความช่วยเหลือใครอะไรเงี้ยผมว่ามีคนหลายๆคนที่คอยช่วยเหลือแล้วก็คอยให้โอกาสผมอยู่ตลอดอะไรเงี้ยทั้งที่แบบทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันเลยทำให้บางครั้งเวลา เราคิดจะทำหรือว่าเราอยากจะทำอะไรอะไรเงี้ยหรือว่าบางที ก็มีคนเราอยู่เฉยๆก็มีคนเหมือนกับว่าหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้เราอะไรเงี้ยผมว่ามันเลยทำให้ผมว่าผมเป็นคนโชคดีที่ได้รับโอกาสเยอะแล้วก็ แล้วก็โชคดีที่ไปอยู่ ในงานดีๆเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ทุกครั้งที่ทำงานเรามีเป้าหมายไหมว่าแบบเฮ้ยมันคือต้องได้รางวัลนะหรือเป้าหมายเราคือเรื่องรางวัลไหม
ไม่เคยเลยครับไม่เคยเลยจริงๆเป้าหมาย จริงๆเป้าหมายของผมเวลาผมทำงานผมไม่ได้มีเป้าหมายแบบเป็นรูปธรรมขนาดนั้นอะไรเงี้ยจริงๆเป้าหมายของผมมันแค่ เส้นที่หนึ่งคือระหว่างทำงานต้องมีช่วงเวลาที่ดีและมีความทรงจำที่ดีมีความสุขกับคนทำงานแล้วก็เป็นงานที่สร้างคุณค่าในทางใดทางหนึ่งแล้วกันไม่ว่าจะเป็นคุณค่ากับตัวเองคุณค่ากับคนรอบตัวหรือคุณค่ากับคนที่ เสพงานนั้นๆในทางใดทางหนึ่งอะไรเงี้ยผมว่าแค่นั้นเองอ่ะมีความสุขแล้วก็ไม่ได้ทำงานแบบไม่รู้ว่าทำไปทำไมผมว่าแค่นั้นเอง
อย่างแบบว่าความสำเร็จที่เราได้มาอ่ะเมื่อกี้กิ้มบอกว่าอย่างแรกคือความโชคดี
ความโชคดี
ครับ
เออแล้วมีอะไรอีกที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เรามายืนตรงนี้
มันก็อาจจะเป็นความหล่อของผม
เออก็จริง
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ก็จริงก็จริงก็จริงอยู่
<laughs> ก็จริง พูดอีกก็ถูกอีก
ไม่ผม
ไม่มีใครเถียงเลยเห็นปะ
อ่า
ไม่แซวเล่นแซวเล่นผม
เออ
<laughs>
ว่า ผมโชคดีแล้วก็ผมว่า
เออ
เราเต็มที่กับทุกโอกาสแล้วกันเราเต็มที่กับทุกโอกาสแล้วเราก็ hope for the best กับทุกๆงานที่เราเลือกที่จะทำแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่บอกผมว่าเป็นความโชคดีของจังหวะที่ผมว่ามันเป็นอาจจะเป็นโมเมนตัมที่มันต่อเนื่องมาจากงานต่างๆที่แบบ ไม่รู้ถ้าผมมองแล้วผมว่าอาจจะตั้งแต่แบบ พี่ยง บ้านขึ้นมาแบบให้มีโอกาสได้ทำนั่นทำนี่ปิดบริษัทเริ่มมาทำงานเริ่มมีงานแสดงเริ่มมาทำเพลงเริ่มอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นโอกาสที่มันเหมือนกับว่า ต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆครับงานนี้มันต่อยอดให้เราไปเจอนั้นเราไปเจอนี้ได้มีโอกาสดีๆเข้ามามีโอกาสได้เราเจอคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามัน เป็นความโชคดีแล้วมันเป็นความแบบมันเป็นความโชคดีของงานที่มันเข้ามาแล้วความโชคดีของจังหวะของแต่ละสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วย
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะคะมันทำให้เป้าหมายเราโตขึ้นด้วยไหม หลังจากนี้ชีวิตหลังจากนี้เลย
ก็ ไม่นะครับไม่ผมว่า ไม่ได้ทำให้เป้าหมายโตขึ้นแต่ทำให้ผมว่าจริงๆแล้วผมกลับสนุกกับการทำงานมากขึ้นอะไรเงี้ยคือผมว่าผม ได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ได้ลองไปเจออะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันทำให้ เหมือนเรา รู้จักตัวเองมากขึ้นเรารู้ความต้องการของเรามากขึ้นอะไรเงี้ยแต่บางครั้งแล้วหมายถึงว่าการไปข้างหน้าผมว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่มันจะต้องใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะแต่ผมว่ามันเป็นอะไรที่เรารู้จักตัวเองดีแล้วเรารู้ว่าอะไรมันคือความสุขของเรามากขึ้นเรื่อยๆผมว่าอันนี้สำคัญ
แต่การที่เราเป็นนักร้องที่มีรางวัลการันตีมีเป็นนักแสดงที่มีรางวัลการันตีมันทำให้ความกดดันมันเพิ่ ขึ้นไหมในชิ้นงาน
อื่นๆต่อไปหลังจาก
ก็ไม่ค่อยนะไม่ค่อยกดดัน ไม่ <laughs> ค่อยกดดันเพราะว่าผมว่าเนี่ยมันคือความสำคัญของการเป็นศิลปินแล้วกันผมว่าหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำเพลงหรือว่าคนที่ทำงานแสดงอะไรเงี้ยผมว่า
อ่ะ
เราต้องมีความสุขไปกับมันเราต้องมีความสุขไปกับมันผมว่าถ้าเราเริ่มเครียดเริ่มกดดันเริ่มแบบวางเป้าหมายว่าเราจะต้องเติบโตใหญ่ขึ้นหรืออะไรเงี้ยผมว่ามันจะทำให้ mindset ภาพรวมของตัวเราและการทำงานน่ะมันเปลี่ยนแล้วผมว่ามัน ผลลัพธ์มันอาจจะ แย่กว่าเดิมในมุมมองผมนะ
แต่กี้เป็นคน
เราอยากทำอะไรที่มันท้าทายขึ้นเรื่อยๆไหม หลังจากเนี้ย
ผมว่า ก็อยากทำอะไรที่ท้าทายขึ้นเรื่อยๆนะแต่หมายถึงว่า ไม่ได้รู้สึก กดดันหรือ commit กับตัวเองว่ามันจะต้องท้าทายแค่ไหนหรือนิยามความท้าทายมันคืออะไรอะไรเงี้ยผมว่าบางครั้งความท้าทาย มันเกิดขึ้นอยู่กับ moment แต่ละ moment หรือว่าบริบทแต่ละบริบทเราก็สามารถสร้างความท้าทายในระดับที่เรารู้สึกว่าเราได้พัฒนาตัวเองแต่ว่ามันไม่ได้เป็นความท้าทายในระดับที่สร้างแรงกดดันที่ในทางลบกับตัวเองอะไรเงี้ย
แต่คุณเป็นคนวางแผน ชีวิตได้ดีนะ
เป็น step step
เพราะแบบว่าเหมือนแบบจะไปเรียนก็วางแผนการแบบทำงานก็วางแผนว่าจะต้องเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยอืม
อ่า ขอบคุณครับ
เอา
ไม่คือจริงๆแล้วคือเป็นคนคิด
อ๋อ
เป็นคนแบบนั้น
แบบนี้หรือ
เป็น
ไหม
เปล่า
คนมีแบบมีแผนกับ
เออเป็นคนแบบ
วางแผน
ชีวิตแบบนี้ใช่ไหมคะ
ต้องทำแบบมีแบบมีแผนอะไรแบบนี้ไหม
ก็ ค่อนข้าง ผมว่าก็ค่อนข้าง คืออย่าง เรื่องเรียนเรื่องการทำงานก็ผมว่า ผมอาจจะเป็นคนแบบ โลภมากหมายถึงว่า
แล้ว
อยากเรียนด้วยแล้วก็แบบอยากทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเลยเหมือนแบบมันก็เลยต้องการ
เออ
contribution ที่
มากขึ้นอืม
มันเยอะแล้วก็การจัดการที่ดีอะไรอย่างงี้มั้งมันเลยแบบถ้าไม่จัดการที่ให้ดีมันเหมือนกับว่ามันไม่สามารถ
เออ เออ
ทำหลายๆอย่างไปพร้อมกัน
เออ
พอกินเลือก
ได้
หลังจากนี้มีอะไรที่เราอยากทำไหม
หลังจากนี้แหละครับ
ใช่ที่เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยเนี่ยอยากลองเลย
เต้น
ก็
เดี๋ยวเราจะ
ฮะ
เต้นเต้นตรงเนี้ย
เป็น
อ่า
อาจจะได้เต้น main dance
ฮะ
main dance
เสีย
อันเนี้ยเราก็เคยลองแล้ว
เอ้
ใช่
ย
แล้วเราก็รู้แล้วว่าเราไม่ใช่
ไม่ได้
พอเรารู้เราไม่ใช่เราต้องไม่สร้างความกดดันความท้าทาย
อะอะไรอะไร
ผมว่ามันก็ยังอยู่ใน
เนี่ย
area นี้แหละหลังจากนี้อ่ะผม
เออ
จะกลับมาทำอัลบั้มต่อให้จบแล้วก็ขึ้นอัลบั้มใหม่
เออ
แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของโปรเจกต์ของฝั่งศิลปินทำเพลงทำโชว์ทำอะไรอย่างเงี้ย รวมถึง งานแสดงก็รู้สึกว่า เริ่มมองหาบ้างแล้วครับใช่
อ่ะ
มองหานี่หมายความว่าบทที่เราอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เปิดหน้าต่างแล้วก็ดูว่าเอ๊ะมีใครเรียก
ไม่ใช่
ไม่ได้มองแบบนั้น
ไม่น่า
หรอ
ไม่น่าจะ
ล้อเล่น
แล้วมี
ได้เจอ
ล้อเล่น
คนแบบมีคนมาเยอะไหมมายืนหน้าแล้ว
ไม่ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น
เนี่ยแต่เขาเป็นไง
ก็จริงๆผมว่า ก็ลองหามากขึ้นแหละว่าหมายถึงว่ามีโปรเจกต์ไหนหรือมีอะไรที่เขาเหมือนกับว่า ติดต่อเข้ามาหรือว่าเรารู้สึกว่าเรา อยากจะทำงานอะไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
แล้ว
ถามเลย
แซวเรื่องพีพีได้ไหมรู้หรือยังว่าเราได้รางวัล
เอ
พีพีเหรอ
รู้หรือยังว่าเราได้รางวัลรางวัลใหญ่เลย
อ เราบอกหรือยังบอกหรือยัง
เออรางวัลยิ่งใหญ่แห่งปีเลยนะ
ยังไม่ได้บอกอ่ะเพราะว่าเพิ่ง
เออ
เพิ่งคว้ามา
โทรศัพท์ยังไม่ได้
เออ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเขารู้หรือยัง
อยากบอกอะไรไหมคะ
อะไรนะฮะ
อยากบอกอะไรไหมคะเขาอุตส่าห์เดินรถผ่านของคุณมาจนวันนี้เราได้รางวัลสุพรรณหงส์นะเป็นนักแสดงนำชาย
อยากจะบอกอะไรกับเขาไหม ได้ดูอยู่หรือเปล่าเนี่ย เราเล่น
อย่าทำอย่างนี้
เราเล่นเราเล่นก็ ผมก็รอดูรอชมงานแล้วก็ ทุกครั้งที่เขา ประสบความสำเร็จหรือว่าได้รางวัลอะไรเงี้ยผมว่าหรือทุกๆอย่างแหละไม่ใช่ได้รางวัลแต่หมายถึงว่าทุกๆความสำเร็จอะไรเงี้ยผม ก็ คอยให้กำลังใจเขาอยู่ ตลอดแล้วกันถึงแม้ว่าหมายถึงว่าในช่วงเนี้ยมันอาจจะแบบเหมือนกับว่าจบหนังคู่จบคอนคู่แล้วเหมือนกับว่ามันอาจจะแบบ
เออ จบทั้งคู่
พูดว่าไงอ่ะเจอกัน
แยกย้ายกัน
แยกย้ายกันทำเออ
น้อยเจอกันน้อยอะไรเงี้ยเจอกันน้อยลงแล้วก็ต่างคนก็ต่างมีโปรเจกต์เดี่ยวอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมก็
อ่า
รอดูความสำเร็จของเขาอยู่ตลอด
อ่า
อยากขอรางของขวัญอะไรไหมคะ
อะไรนะฮะ
อยากขอของขวัญอะไรจากพีพีไหม
เออ
ของขวัญที่เราประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้
ของขวัญที่เราประสบความสำเร็จ
เหมือนพีพีให้ไง
ของขวัญที่เราได้รางวัลเนี่ย
ผมไม่อยากได้ของขวัญเลยผมได้สิ่งที่ดีที่สุดอยู่ทุกๆวันอยู่แล้ว
อ่า
เลิศ
ไม่หมายถึงว่าในภาพรวมนะในภาพรวมใน
อ่า
เออ
ภาพรวม
สมมงพระเอกจริงๆอ่ะขอถามขอแสดงความยินดีนะคะเพราะว่าไม่ใช่แค่ได้รางวัลเห็นได้ปริญญาโท
ฮะ
คุณ
อ่
ด้วยอ่า
เรียนจบแล้ว
า ฮะ
เก่งมากเลยลอนดอนบอย
ลอนดอนบอย
<laughs> ฮะ ครับ
แบงคอกบอย
Bangkok Boy ตอนนี้กลับมาเป็น Bangkok Boy แล้ว
เออ
ครับขอบคุณมากครับผม
เป็นยังไงบ้างคะช่วงเวลาที่ผ่านมา
ก็ดีดีครับดี ส่วนใหญ่เขาก็จะถามว่า ไปเรียนมาตอนไหนอะไรเงี้ยเพราะว่า
เออ
จริงๆแล้วช่วง ตั้งแต่ ช่วงมีนาเมษาอะไรเงี้ยผมก็เริ่มกลับมาอยู่ที่ไทยเยอะแล้วแล้วก็ แล้วก็ทำ dissertation จากที่นี่แล้วก็เพิ่งบินกลับไป present แล้วก็กลับมาอะไรเงี้ยผมว่า ก็เป็นหนึ่งปีที่สนุกสนุกมากแล้วก็ได้ไป เจอเพื่อนใหม่ๆเข้าสังคมใหม่ๆได้ไปลองใช้ชีวิตด้วยตัวเองในสถานที่ใหม่ๆอะไรเงี้ยวิธีการใหม่ๆ แล้วผมว่ามันก็จะเป็นครั้งเดียวอ่ะครั้งเดียวที่มีโอกาสได้ไปเรียนต่อเพราะหลังจากนี้แบบ คงไม่ได้มีโอกาสไปเรียนต่อเมืองนอก และ
นึกว่าจะไปเรียน
อันนี้คือจบ
นึกจะไป
ต่อด็อก
ด้านไหน
อีก
เตอร์อะไรอย่างงี้
อะคะ
ไอ้นะฮะ
อันนี้คือจบด้านไหนเอ่ย
จบentrepreneur ครับ entrepreneurship ครับ
จะเอาด็อกเตอร์อีกไหมคะ
เนี่ย
ยังไม่เร็วๆนี้นะครับ
อ่าแสดงว่ามี
ยังไม่เร็ว
แปลว่ามี
ตอนนี้ยังไม่มีครับตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่า
อ้าว
ถ้ามีคงไม่เร็วๆนี้ครับ
อ่
อ๋อ
ตอนนี้แค่รู้สึกว่าตอนนี้
า
อิ่มกับโลกการศึกษาแล้วอยากกลับมาโฟกัส
<laughs> รถแล่น
โลกการทำงาน
เออ
แต่แค่ครับผม
ตอนนั้นมัน
ช่วงเวลาที่ยากลำบากที่อยู่ที่นู่นอะมันมีไหมคะแบบมันไม่ไหวอะไร
เออมันเหนื่อยมันท้อ
เหนื่อยท้อ
มันเครียด
โอ้ผมอยู่ที่นู่นอ่ะ ผม happy มาก
อ่า
หมายถึงว่าผมมีเวลาว่างเยอะ
อ้าว
อ่า
เออ
กว่าอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบเราก็มีโอกาสได้อยู่กับตัวเองด้วยได้ไปลองทำนั่นทำนี่ได้แบบเหมือนกับว่ามี free time เยอะกว่าอยู่ที่นี่หมายถึงว่าช่วงที่ไปอยู่เลยอะนะครับ ก็ดีครับดี
เราไม่ได้เหนื่อยไม่ได้ท้อเพราะการเรียนก็สนุกดี
ผมว่าช่วงที่เหนื่อยมันจะเป็นช่วงที่กลับมาที่นี่แล้วก็ทำงาน
อ่าแล้วต้องมา
แล้วกลางคืนอ่ะ ก็ต้อง consult แล้วก็ทำ
เออ
dissert
เลิศ
มันเลยเหมือนกับว่าผมว่าอยู่ที่เนี่ยเหนื่อยกว่าอยู่ที่นู่นก็ทำแต่งานมหาลัยแล้วก็ประชุมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็คือพักขอพักเรื่องเรียนไว้ก่อน
พักบ้างอาจจะมีบางช่วงที่แบบอ่ะบินไปถ่ายบินมาถ่ายงานถ่าย MV บ้างบินไปทำงานบ้างแต่หมายถึงว่าในภาพรวมมันหลวมกว่าเลย
แต่ภูมิใจแค่ไหนคะเพราะว่าเราใช้เวลาได้ดีทำทั้งสองอย่างควบคู่ไปได้
คุ้มค่า
เพราะดีใจดีใจเพราะผมว่า การไปเรียนมหาลัย ที่การไปใช้ชีวิตอยู่เองไปเรียนมหาลัยต่างประเทศอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นอีก ประสบการณ์ชีวิตอีกแบบหนึ่งที่ผมเชื่อว่า ถ้าผมไม่ไปในช็อตเนี้ยผมคงไม่ได้ไปแล้วแล้วผมรู้สึกว่ามันก็เป็นอีกประสบการณ์ที่ดีแล้วก็พอจบวันนี้เรียนจบก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ไป
เห็นว่าได้ของขวัญจากคุณพีพีแล้วของขวัญ
อะไรนะฮะ
ของขวัญเรียนจบของคุณพี
เรียนจบ
ของขวัญเรียนจบผมเพิ่งเรียนจบเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองนะฮะ
พี
เอาก็เห็นบอกว่าได้แล้ว
เขาบอกว่าเขาให้รวบยอดแล้ว
อ๋อ
จริงหรือไม่
อะไรนะฮะ
จริงหรือไม่
จริงหรือไม่
ของขวัญเรียนจบ
เออเขาบอกเขาให้แล้ว
ใช่ เอาละ
เขาบอกเหรอ
ใช่
เออ
สัมภาษณ์เลย
เออ
ถ้ารวบยอดอาจจะเป็นของชิ้นเก่าที่รวบมา
โอ้โห
เราเล่น ก็
อาทิตย์อาทิตย์ละอึ้ง
อึ้งอยู่
เรื่องอยู่อ่ะ
ละ
อึ้งอยู่
อืม
เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวโทรบอกพวกพี่อีกที
เดี๋ยวนะ ให้ของขวัญเรียนจบใช่ไหม
ใช่
เขาบอกว่ารวบยอด
บอกว่ารวบยอด
อ๋อก็แสดงว่าอาจจะรวบมาแล้ว
วันเกิดเรียนจบ
อ่าอ่ะถือว่าคนได้
ได้แล้ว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 
ถือว่าโอเค
ของขวัญ
ถือว่าได้
ไหม
แล้ว
ของขวัญแล้วถือได้ของขวัญแล้ว
เออ
พอใจกับของขวัญแล้ว
โอเคอะไรนะ
พอใจกับของขวัญแล้ว
อะไรนะ
พอใจกับของขวัญแล้ว
พอใจกับของขวัญแล้ว
ผมพอใจหมดแหละหมายถึงว่าไม่คนเอาของมาให้อะผมว่ามัน
เอ อ
ให้ด้วยความรู้สึกผมว่ามัน ไม่มีไม่พอใจหรอก
หรือว่าอยากได้ชิ้นใหม่
พอใจของ
อะไรนะฮะ
หรือว่าอยากได้ชิ้นใหม่อีก
ไม่ครับไม่
เอาแม่
ไม่ไม่ไม่
ผมว่า ไม่ต้องให้ของกันหรอกผมว่าทุกวันนี้
เออ
ผม ได้รับสิ่งดีๆเยอะแยะมากมายจากคนรอบตัวแล้วก็รวมถึงเขาด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
พี่กี้แฟนคลับก็แซวว่าเรียนจบแล้วแต่งงานเลยไหมคะ
โอ้
โอ้
นี่แหละแฟนคลับเขาแซว
เอาแล้วเอาแล้ว
ผมยังไม่ ได้ทำงานเลย
เออเดี๋ยวแป๊บนึง
เลยนะ
แป๊บนึงนะบิวกิ้นที่ผ่านมาไม่ได้ทำงานเลยเหรอ
ฮะ
เอาใหม่
<laughs> ไม่ผมเพิ่งจะกลับมาผม
อ๋
เออ
ยังไม่
อ
ได้กลับมาแบบ โอ้โหแบบ return ของการทำงานเลย
เออต้องสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนเหรอ
หมายถึงว่ากลับมาทำงานก่อนเพราะว่ามันยังมีอีกหลายอย่างที่เรารู้สึกว่า มันค้างคาแบบ
อ๋อ
มันยังมีอีกหลายหลายสิ่งที่อยากจะทำอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ยังไม่โฟกัสเรื่องความรักและความสัมพันธ์
โอ้
เออ
โฟกัสเรื่องตอนแรกโฟกัสเรื่องการเรียนตอนนี้มากลับมาโฟกัสเรื่องการทำงาน
เออ ตอบแบบดาราจังเลย
ฮะ
ตอบแบบดาราจัง
เขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไร
ตอบแบบ ปัดปัดนะ
เขาเป็นอะไรเขาเป็นนักแสดง
ไม่ ต
อ๋อเขาเป็นนักแสดง
นำชายเออ
อบแบบสลับสลับ
เออ
เออ
รอให้แฟนคลับรอไปก่อนถูกไหม
อะไรนะฮะ
ให้แฟนคลับรอไปก่อน
โอ้ยอย่ารอเลยเพราะว่าเราไม่รู้อนาคต อนาคตเป็นเรื่องไม่แน่นอนชีวิตเป็นสิ่งไม่เที่ยง
เออ เออ แต่
แต่ว่า
ตอนนี้
ตอนนี้
ไม่เที่ยงแล้ว
เออ
เที่ยงคืน
เออแค่คือ
ฮะ
หลายคนถาม
โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แป๊บนึงครับ
อ่ะอินเตอร์หล่อๆไป